เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว เป็นบทพิสูจน์สำคัญของความเข้มแข็ง และความพร้อมของไทยในการรักษาอธิปไตย ทหารและตำรวจได้ทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ โดยใช้สติปัญญาและความอดทนในการควบคุมสถานการณ์ โดยไม่เกิดการสูญเสียที่รุนแรง พร้อมทั้งยืนยันจุดยืนว่า ผืนแผ่นดินไทยคือสมบัติของชาติที่ไม่อาจยกให้ใครได้ การรักษาความมั่นคงชายแดนไม่ใช่เรื่องของทหารหรือตำรวจเท่านั้น แต่คือหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะต้องมีความรู้ ความเข้าใจ และมีจิตสำนึกร่วมกันในการปกป้องผืนแผ่นดิน ที่บรรพบุรุษของเราได้ต่อสู้มา แม้เหตุการณ์จะมีแนวโน้มตึงเครียด แต่ฝ่ายไทยยังคงดำเนินการตามหลักสันติวิธี มีการส่งหนังสืออย่างเป็นทางการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย ประเทศกัมพูชา เพื่อขอให้ช่วยควบคุมพลเมืองของตน ไม่ให้กระทำการละเมิดอธิปไตยไทย และขอให้ถอนตัวออกจากพื้นที่ที่รุกล้ำเข้ามา หากไม่มีการดำเนินการใดๆจากฝ่ายกัมพูชา ทางไทยอาจต้องพิจารณาดำเนินการตามกฎหมาย ทั้งในเรื่องการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน หรือการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นมาตรการสุดท้ายที่จำเป็นเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ เหตุการณ์บ้านหนองหญ้าแก้ว ชายแดนไทยกัมพูชา ทหารตำรวจไทยยืนหยัดรักษาผืนแผ่นดินไม่ถอย แม้ถูกบุกรุก แผ่นดินไทยต้องไม่ให้ใครย่ำยี ร่วมส่งแรงใจให้เจ้าหน้าที่ไทยทุกนาย หากคุณรักประเทศไทย กดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กดแชร์เพื่อให้คนไทยทั้งประเทศรู้